ได้ ตามฟังกันตลอด 2 ชั่วโมงนะครับ สามารถเม้นคุยกับเราได้เลยทางไลฟ์ของเรา Facebook 94FMCLUB รวมถึง YouTube Channel ด้วย
ใช
แต่ว่าตอนนี้นะครับสองสาวรอเราอยู่แล้วนี่คือบัดดี้นุ่นและบัดดี้อันจาก
่
Amorini Gems สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ค่ะ
คุณแก้วคุณแก้ว
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งคน
อ่าฮะอ่าฮะวันนี้พิเศษสุดเลยก็เจอกับก๊อตแล้วก็แก้มนะครับ
<laughs> ค่ะ
คุณนุ่นคุณอันเป็นยังไงบ้างวันนี้ง่วงนอนไหมฮะ
ค่ะ
อืม
วันนี้แบบอากาศชวนง่วงมากๆเลยค่ะแต่เราก็ต้องแบ่บ
ใช
สดใสต้อนรับลูกค้าค่ะเพราะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะมาก
อ๋อวันนี้ลูกค้าเยอะมากเรียกได้ว่าฝ่าร้อนฝ่าฝนไปดูเครื่องประดับ
เออ
ใช
สวยๆกันเต็มเลยนะ
่
ค่ะ
ครับ
ใช่
วันนี้เห็นบอกว่าเอางานดีไซน์อลังการแต่คุ้มค่ามาให้เราดูเหรอครับ
อืม
ใช่แล้วค่ะคุณก๊อตจะบอกว่าวันนี้นะคะต่างหูที่เราจะนำมาโชว์วันนี้นะคะใส่ได้ถึง3แบบ3สไตล์ด้วยกันเลยค่ะ
อุ้ย
อ๋อต่างหูที่เอามาโชว์อันนี้ใกล้กล้องไปหน่อยฮะขอขยับนิดนึงมันจะได้โฟกัส
เลิศ
ได้
อ่
นิดนึงเออ
ได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
า ค่ะ
อ่าน่าจะต้องขยับลงล่างนิดนึงฮะแสงมาสะท้อนหน่อย
อ่า
ขยับลงล่างนิดนึง
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
อ่าได้เลย
อ่า
เงี้ย
อ่ารีวิวแบบไอ้นี่บิวตี้บล็อกเกอร์หนึ่งนะคะ
อันนี้คือสวยเลย บตบกเข้า
<laughs> ค่ะ
ใส่ได้สามแบบมันเป็นยังไงครับคุณนุ่นคุณอัน
ค่ะ
ได้ค่ะอย่างแรกนะคะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าวันไหนนะคะเราอยากจะแบบลุคธรรมดานะคะไปด้วยกันได้ทุก
อืม
activity นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะก็คือใส่น้องนะคะคู่เดียวค่ะโดดๆเลยนะคะเป็นแบบนี้เลยนะท่านี้เลย
อ
อืม
ค่ะ
ืม
อันนี้คือแบบ standard เลยแบบคู่เดียวโดดๆนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะและถ้าเกิดวันไหนนะคะเผื่อเราแบบว่ามีนัดเดทนะคะก็คือพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะเรานะคะก็ใส่ตัวล้อมเข้าไปค่ะตัวนี้นะคะก็จะทำให้ต่างหูนะดูจึ้งขึ้นแล้วก็ดูมีอะไรขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกนิดนึงนะฮะอาจจะให้ต่างหูเนี่ยตั้งให้เป็นทรงแบบระนาบได้ไหมครับมันจะได้แบบไม่สะท้อนแสงเกินไป
อ๋อ ค่ะ อ่า
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
เป็นทรง แบบนี้ดีขึ้นแบบนี้ดี
อ่า
อ่า
ขึ้น จะเห็น detail ชัดขึ้นใช่ครับเมื่อกี้ที่บอกว่าก็คือใส่เฉพาะด้านใน
ค่ะ อ่า
แบบที่สองคือใส่ล้อมลงไป
ล้อมเพชรไปอ่า
แบบที่สามคือยังไงฮะ
แบบที่สามนะคะถ้าเกิดว่าวันไหนนะคะเรามีนัดแบบราตรีสโมสรนะคะเป็นนัดเลี้ยงรุ่นเป็นคืนพิเศษคืนสู่เหย้านะคะ
โอ้โห ค่ะ
อ่าฮะ
เราก็สามารถที่จะนะคะ ทำให้มันเป็นตัวระย้าได้ค่ะเพราะตัวนี้เขาจะมีตัวแบบเกี่ยวนะคะแล้วก็เป็นทำให้ใส่แล้วก็เป็นระยะติดหูแบบนี้ได้เลยเป็นแบบห้อยลงมาได้ด้วย
โอ
อุ้ย
้ยคุ้มมากเลยอะ
เก
ไอตั๋วไอตัวใส่แบบระยานี่คือต้องบอกว่ามันเก๋แล้วมันแปลกดีนะป่
ใช
กติแล้วเราจะไม่ค่อย
ใช่แล้วค่ะ
เห็นในคู่อื่นเลยนอกจากคู่นี้
ค่ะ
นะฮะ
ใช่
ก็เรียกได้ว่า
เพราะฉะนั้นนะคะ จะบอก
อ่าฮะอ่าฮะ
ได้เพราะฉะนั้นนะคะจะบอกว่าคู่นี้นะคะคู่เดียวนะคะจบเลยค่ะก็คือสำหรับใครที่อยากจะมีไอเทมต่างหูนะคะเด็ดๆไว้นะคะก็คือคู่นี้คู่เดียวเอาอยู่สวยสับแน่นอนค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าคู่นี้ประดับเพชรแล้วรวม1กะรัตกว่าๆเลยเหรอฮะคุณนุ่นคุณอัน
ใช่ค่ะตัวนี้อยู่ที่1กะรัต2ตังค่ะ
1 กะรัต
เพชรเยอะ
อืม
2ตัง
มาก
เพชรเยอะมากเปิดราคาหน่อยสวยอลังขนาดนี้ราคาจะจึ้งตึงตึงตรึงใจหรือเปล่าฮะ
ใช่
ต้องบอกว่าคู่นี้ราคาน่ารักมากๆค่ะ ราคาปกติคู่นี้นะคะอยู่ที่ 55,800 บาทค่ะ แต่ว่าพิเศษมากสำหรับชาวๆ 94 นะคะ เหลือเพียงแค่ 36,200 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
36,200 บาทเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
หาไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ต่างหูคู่นี้ไปดูแลนะครับใส่ได้3แบบ3สไตล์เลยแก้ม
คือซื้อแบบว่าคู่เดียวแบบว่าได้แบบว่าทุกงานเลยนะยิ่งถ้าเกิดใครที่แบบไปงานแต่งในช่วงนี้คือได้เลยนะ
ถูกต้องนะครับหรือว่าใครอยากจะซื้อเป็นอ
เออ
c เซสซอรี่ของคุณเจ้าสาวเนาะงานเช้าเกล้าผมอย่างเงี้ยอันนี้ตอบโจทย์
ค่ะ อ่าได้
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะ
คู่เดียวเปลี่ยนได้แบบทุกลุคเลย
ส่วน ใช่นะครับหรือว่าใส่3แบบแบบพี่ก๊อตก็ได้แบบที่1ก็คือใส่2ข้างแบบที่2ใส่ด้านขวาอย่างเดียวแบบที่3ใส่ด้านซ้ายด้านเดียว
อืม ค่ะ
อ่ะได้ค่ะได้เหมือน
อะอย่างนั้นเหรอ
ได้
กันค่ะ
<laughs>
โอ้ยก็แปลว่าคู่นี้ใส่ได้6แบบเลยสิ
เฮ้ยจริง
รวมกับของเขาอีก
เพราะแก้มก็ใส่ต่างหูเจาะหูข้างเดียวนะเอ้อ
โอ ย ใครจะบ้าใส่แบบพี่ก๊อตบอกล่ะ
ก็เก๋
เหมือนทำผมปาดหน้ามาไงแล้วก็อีกข้างหนึ่งโชว์ใบหูสวยๆได้อยู่
อ่ะใครอยากจะไป F คู่นี้นะครับหรือว่าดูสินค้าชิ้นอื่นๆตอนนี้ Amorini Gems มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ค่ะ อืม
ๆค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะลดสูงสุดถึงวงละ 30% เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าคนไหนนะคะ ที่มี plan แต่งงานแบบปีหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ อยากเข้าโครงการออมเพชรนะคะ ก็ลดสูงสุด 25% 0% 10 เดือนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสามารถที่จะเปิดออมได้ด้วยแก้ม
อืม โอ้โหดีเลย
คุ้มค่ามากนะครับ
ใช่
สองสาวฝากร้านกันหน่อยดีกว่าครับเปิดปิดกี่โมงช่องทางไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ อืม
ได้ค่ะร้านเรานะคะอยู่เยื้องวงเวียนเล็กเซเว่นศรีนครนะคะ เปิดเวลา 9 โมงนะคะถึง 6 โมงเย็นค่ะ ถ้าเกิดใครที่แบบอยากสอบถามหรือว่าอยากจองเวลานะคะ ได้นะคะที่เบอร์ 074 803 นะคะ 288 หรือว่าที่เบอร์มือถือนะคะ ได้ที่เบอร์ 088 792 3629 ได้เลยค่ะ หรือว่า ทางเพจนะคะ
ค่ะ
อมรินีเจมหาดใหญ่หรือว่า LINE @อมรินีเจมได้เลยค่ะ
ได้เลยครับอ่ะก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่นอกจากจะแนะนำต่างหูเก๋ๆราคาก็จึ้งใจด้วย
ได้เลยค่ะ ค่ะ จึ้งมากแล้วใส่ได้ตั้งสามแบบอะเอ้ยไม่สี่หกแบบแบบที่พี่ก๊อฟบอก
6 แบบ
แบบค่ะ6แบบ
คุณผู้ฟังไม่ควรบ้ายอนะฮะ
<laughs>
อ่ะเหลือ 36,200 คู่เดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยวันนี้ขอบคุณคุณนุ่นและคุณอันมากเลยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
โอ้ย
เจอกันกับคุณนุ่นและคุณอันนะครับ ก็มีของสวยๆ งามๆ มาให้เราดูด้วยกับ Amorini Gems เนาะ
ค่ะ อืม
ย้ำกันหน่อยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าไปดูที่เพจของเขาครับแก้ม
ค่ะ ใช่เลยค่ะที่ Facebook นะคะ Amorini Gems ค่ะหรือว่าแวะไปได้ที่โชว์รูมนะคะอยู่เยื้องเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะคะจันทร์ถึงเสาร์9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะคะ
จ้ากับ Amorini Gems ที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกันนะครับ
ค่ะ
มีขอเพลงมาในชั่วโมงที่แล้วแต่พี่ก็เปิดไม่ทัน
อ่า
จากบีนภัสสรเพลงนี้เปิดได้ไม่ติดลิขสิทธิ์
อ๋อยเธอรักเขาตอนเรารักกัน
จ้าไปฟังกันเลย